สวัสดีนะครับ
สวัสดี
สวัสดี สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดี
โอ้ไม่กีกำลังจะตายในเกมบอสเนี่ยนะ
ก็เหมือนเดิมนะครับอยู่ใน เกมออนไลน์ Y8 นะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาเล่นเกมโหดๆหน่อยนะครับซาดิสซาดิส
โอเค บ๊ายบายโอเค
น่ากลัวสยองสยองอะ โอเค
ก็คือ
น่ากลัวน่ากลัว
คนฆ่ากัน
ปกติมันจะเป็นคนใจดีนะครับแต่ตอนนี้มันแบบว่า
คนไม่ดี
โหดร้ายมากโหตับไก่ช่วงพวกนี้ จะเริ่มเล่นเลยไหมเนี่ย
ตามใจพี่เชนอะ
จะเล่นก็ขนลุกเหมือนกันนะ โอ้โอ้โอ้เมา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  โอ้เมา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  โอเคนะ
โอเคด่านนี้ที่ชอบเลย
ก็ โอเคนะ ไม่ฟังเลยทั้งนั้น
พี่ไม่ฟังพี่เชน
โอเค เอาขนออกเนี่ยนะ ยากจังเลยยากจังเลย
มีค่ามันเนี่ย
เฮ้ยเร็วๆเดี๋ยวโดนเจ้านายสุดโหดด่านะ โอ้ย อีแหละ ลวงไส้เหรอ น่ากลัว น่ากลัว วิ่งไหม
บ๊ายบาย มีคนโดนนะ
โอเคครบถ้วนใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหม
โอ้ไม่ไม่ระเบิดดี
เออไงอะ
ระเบิดใจร้าย
อะไรอะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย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 เราไม่เกี่ยวทำไม
โอ้ไม่โอ้ไม่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้ไม่
เสิร์ชใหม่ดีกว่า เกิดอะไรขึ้นนี่เกิดอะไรขึ้น ไม่น่ากดอะไรพี่เลเลยเออทำไมถึงโอ้ยเดี๋ยวต้องมาลบแบบยาวๆเนี่ยนะ เดี๋ยวง่วงจังเลยเนาะ
เอาของก่อน
ไม่รู้ละ เปลี่ยนเกมดีกว่า <laughs> เท่าที่คิดนะเปลี่ยนเกมดีกว่านะเราเอาเกมนี้ดีกว่า
พี่ตีสามีแนะนำเกม
เกมน้ำซาดิสเกินไปนะเกมน้ำซาดิสเกินไปเราไม่ชอบเลยนะ
โอ้ ใจร้ายเกิน
โหดร้ายสุดเลยนะปิดเสียงแล้วกันนะ โอเคเอาอะไรดี เอาซานต้าแล้วกันนะไปเลยไปไปไป
ซานตาคลอ ซานตาซานตา
อันนี้
SAATE
นี่ฟันซานต้าไปทำอะไรมาเนี่ย ไปเคี้ยวขี้มาเหรอ
จะมีเล่นส้เก็ตบอร์ด
โอ ทนหน่อยนะทนหน่อยทนหน่อย
วิ่งแล้ว โอ้ไม่โอ้ไม่ผู้หญิงเล่นสเก็ตบอร์ด
ใจเย็นใจเย็นเงียบๆก่อนเนี่ย
ผู้หญิงเล่นสเก็ตบอร์ดโหดร้ายเกิน
หนูค่อยขันแล้วกันนะ จุด
ผู้หญิงเล่นสเก็ต
ด่างดำเหรอ
ผู้หญิงเล่นสเก็ตบอร์ด
สกปรกจังเลยอ่ะไม่มีใครฟันสกปรกขนาดนี้นะซานต้าน่าจะรักษาฟันนะ
โหดร้ายเกิน
ไม่ใช่ว่า
ซานต้าไม่ใช่แบบว่าซานต้ามันแปรงฟันไหม
<laughs> สงสัยคงถลายตอนนั้นน่าจะ <laughs> ตกอ่ะมันก็เลยถลายไปกับพื้นเลย
ใช่น่าจะฟันหัก
เอาฟันออกเหรอ
ใส่สตาโอ๊ยอะไรเนี่ยมันต้องหนีไปทางไหนบ้างเอ๊ะ
เปลี่ยนฟันเป็นฟันทุเรศทุเรศหน่อยแล้วกันนะ <laughs> อันนี้ใช่ไหมคีบนะเอาฟันใหญ่ๆเลย
จริงๆ
โอเค ต้องล้างปากเหรอ
What
ไม่ว่าล้างเถอะ
What อะชิ
เจลลี่ เจลลี่อย่าโอเวอร์เจลลี่เงียบๆก่อนนะ <laughs> เจลลี่ไม่อยู่การเล่นของมิเชนก็เงียบๆไปกันเลย
อะไรเมื่อกี้จะตายอยู่แล้ว
โอเคนะ
โอเคหมดเวลาก่อนเรียบร้อย หมดเวลา
โอเคเงียบๆซะ <laughs> โอเคนะขัดเรียบร้อยแล้วซานต้าปลอดภัย จาก
ไม่ปลอดภัยหายห่วง
โอเคซานต้าปลอดภัยนะโอเคซานต้า เดี๋ยวกันนะแล้วเมาส์กันนะทำไมถึงมันเข้าไม่ได้ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอีก เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงคลิปนี้มันมีปัญหาจังเลยเนาะ ทำเสร็จแล้วอะทำไงดีเนาะเปิดใช่ไหม แล้วเมาส์หายไปไหน เฮ้ยเดี๋ยว ไปเลยไปเลยไป โอเคกลับบ้านซะ โอเคเริ่มเกมใหม่เริ่มต้นเกมใหม่ <laughs> อะไรของมันเนี่ยฮะ เหมือนว่าผมจะซุ่มซ่ามเนาะ ก็จะบอกเอาไว้ก่อนนะคะคือเกม Y8 อ่ะ มันก็จะ ถือว่าเป็นเกมที่มีเยอะมากเลยนะครับ
เป็นดาว
<laughs> ก็จะมีเกมเยอะนะก็น่าเล่นเหมือนกันนะก็ลองไปเลยเสิร์ชเล่นกันบ้างนะคะสำหรับคนไหนที่เล่นไปแล้ว ก็อย่าเอามาบอกด้วยนะว่ามีเกมอะไรที่น่าเล่นบ้างนะ ใต้คลิปเลยก็ เราเอาเกมสักเกมนึงสินะเดี๋ยวให้เจลลี่เลือกเอาเกมสักเกมนึงสิ
แป๊บนึงเจ๊ขอเอาดาวนี้ก่อนดิ
<laughs> มีแป๊บนะ
ขอ
เกมนี้ก็ผมก็น่าจะเคยเล่นนะน่าจะเคยเล่น
ดาวกระจาย
นะครับอันนี้ผมพูดว่าน่าจะนะน่าจะเคยเล่น ก็น่าก็เคยเล่นนี่นะก็น่าจะพอมันอยู่นะ
เกมนี้เมื่อตอนพี่เชนอยู่ด่าน เมื่อจีมาเล่นก่อนพี่เชนจำได้ แต่ว่าพี่เชนเลยจี
อ๋อ <laughs> โอเคก็เกมนี้
เนี่ยพี่เชนไปอยู่ในป้อมด้วย
คือเกมนี้ค้างเอาไว้นะคือค้างไว้นานเหมือนกันเลยก็เลยจำไม่ได้นะว่าเล่นยังไงนะ
จี
มันก็จะมีเกมที่สนุกสนุกสนุกแบบเนี้ย
จำได้
มันก็จะ ว่าเป็นคลิปเกม <laughs> อะไรเนี่ยวันนี้มึนๆ ก็มันจะเป็นเกมแบบว่าทีละด่านละด่านแล้วมันน่าจะ save ได้นะหัวใครส่วนไลน์มาเดี๋ยว ปะเหนียวเลย กำลังเล่นอยู่ โอเคผมคิดว่าอันนี้คงไม่ได้เล่นแน่นอนรับ ประกันนะเหลือแค่6ไม่ใช่เหลือแค่4 นาทีนะอะไรเนี่ย มันก็จะมีเกมผู้หญิงนะคะเกมแต่งชุดเกมมันโอเคกับอันนี้เหมือนเดิม ขี่มา เราก็จะ มาเล่นเกมนี้เกมแสนจะโหดร้าย นะครับท่านผู้ชม โอเค ไปเลย โอเคไปเลยโอเคไปเลยไม่ต้องฟังใคร เล่นรีบเล่นนะ คนเป็นคนสไลด์ไปแล้วคือใครส่งไลน์มาเนี่ยโอ้โหส่งมาแบบว่า น่าจะเยอะนะ ก็น่าจะเป็นไลน์กลุ่มนั่นแหละหรือว่าไม่ก็อะไรเนี่ย ก็เป็นน่าจะเป็นไลน์กลุ่มแน่นอนไลน์กลุ่มก็มีผมมีนุกก็มีเจอรี่แล้วก็มี สีน้ำนะแล้วก็น่าจะมีเพชรเข้ามาอีกคนนึงนะแล้วก็มีเพื่อนคนนุกเขาชื่อว่าคนนึงเขาชื่อว่าออดี้นะ ก็นั่นแหละใช่นั่นแหละ แต่ว่าไม่เคยอัดคลิปหรอก ไม่รู้จักหรอกจะพูดทำไมเนี่ย โอเค finish เสร็จแล้วใช่ไหมหรือว่ายัง โอเคเราไม่กด ตอกไข่ตอกไข่ตอกไข่ และ นี่ทุเรศอ่ะ มันเหมือนเป็นเลือดเลยน่ะ มือก็ทุเรศ เลยต้องรีบๆแล้ว เร็วๆโอเคใส่เข้าไปเลย อย่างไรก็ได้นะ โอเคใส่เข้าไปคน เอ้ยไม่ต้องคนใช่ไหม โอเคใส่เข้าไปมั่วก่อนโอเคใส่เข้าไป คนฮะคนเหรอ ทำอะไรทำอะไร ทำอะไร โอเคพี่เน็ต <laughs> ยังไม่ หรือว่าเรากดที่ขวาเมื่อกี้ ยัดข้าวเข้าไปเหรอ มันคืออะไรอ่ะน่าเกลียดถ้าเกิดเป็นสำลีหรือว่าอะไรพวกนี้นะไม่มีใครกินแน่นอน โอเคยัดเข้าไปก่อนโอเคไก่ใหญ่เท่าไหร่เอาแค่เท่านั้น ช่วงนี้โหดร้ายที่สุดนะ อ๋อ ไอ้ไก่บ้าจะขอโทษนะ ตอนไหนฉันจะให้แกจะไหนฉันจะให้ฉันทำแก โอเคพี่เนี่ยใช่ไหมโอ้ยอุ่นอีกโอ้ยจะคิดไปหมดไหมเนี่ย โอเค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 ออนเปิดไปเลย ไปเลยครับ เลยจะรวดไอ้ฟูดไอ้นี่ เข้ามาแล้ว เฮ้ย มาสวยฮะ ก็อาจจะ <laughs> เล่นเกมไม่จบนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ อย่าเพิ่งไป <laughs> บอกสวัสดีไว้ก่อน เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหม <laughs> ยังไม่เสร็จ จะเอา หลีไฟก่อนไหม ไม่ต้องหลีไฟก่อนเหรอ เอามานี่พอ อะไรนี้ หมดสุดเลยเหรอ โอเคใส่เนย